นี่เด้ข่อยเฮ็ดได้แต่ข่อยบ่ลืมขึ้นพอเลขเจ้าของ
อืมเจ้าหัน เจ้าก็บ่บอกเนาะ
นี่เด้270บ่เฮ็ดออกไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดมามันสิตกเจ็ด
โอ้ อันนี้เป็นสูตรของเจ้าของเอง
อืมแต่ข่อยบ่ได้เอามาซื้อ
โอ้ เจ้าบ่ได้เอามาซื้อเฮ็ดเป็นเนาะแต่ว่า <laughs> แต่ว่าเฮ็ดเป็นคันบ่ซื้อก็เฮ็ดแนวทางให้แฟนคลับเบิ่งก็ได้
นี่งวดนี้มันได้ตัวดิแต่มันบ่ฮู้เด้มันมันมีเก่ามีหลุดเด้
เพื่ออันโชคดีเพิ่นก็สิแบ่งปัน โชคลาภ
จังว่าข่อยบ่ค่อยได้จับมันมาซื้อตัว บางเทื่อมันก็เข้าบางเทื่อมันก็บ่เข้างวดนี้มันสิได้ นี่มันมาลงอยู่สิมันสิซื้อยากจักหน่อยครับของตัว
ว่าเอาอันเมจิกลืมเมจิกมาให้มันจังสัตว์ทายบ่สัตว์เออให้เพิ่นเอาเมจิกมาให้มันอันนี้ มันจังสัตว์
ให้ไปก่อนค่ะเดี๋ยว
โอ้
นี่ตัวเฮ็ดออกมานี่
อืม
ส่วนมากเพิ่นสิจับซื้อตัวนี้แมันบ่แต่ข่อยบ่เอาข่อยสิเอาตัวนี้
อือฮึ
เขาสิเอาสามตัวนี้มาซื้อแต่มันมันมันบ่ซัวจะเบิ่งสถิติมันสถิติมันเขาเฮ็ดลงมาปึ๊บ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 มันสิออกหามันบ่ตัวเนี้ยแต่
อืม
แม่น
แต่ข่อยสิบ่เอาตัวนี้ซื้อข่อยสิมาเอาตัวพี่ซื้อแปดสองสาม้ไป
อืม โอ อือ
มันสิ
อืม
อือ
มาอยู่ในนี่สามตัวมันสิมาตัวหนึ่งหรือสองตัวลางเทื่อก็มาสามตัว
ค่ะ
แต่มาเบิ่งสถิติมันมันออกน่ะหกสองแปดมันว่า
จ้ะ
อืม
นี่แปดสองมาสองแล้วมาสองตัวแล้วเห็นไหมมาสองตัวแล้ว
อืมแม่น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 เป็ดสองมาสองตัว
บัดที่นี่ สามเก้าห้าตัวนี้เขาจะบ่ค่อยสนใจมันปานใดดอกลังเทื่อกับเขาลังเทื่อกับบ่เขา ตัวนี้จะเบิ่งตัวนี้ดีๆสามเก้าห้า
อืม
อืมแต่มันบ่ชัดปานใดเนาะ
อันนี้
มันเป็นปากกาเนาะ
อันนี้มาเต็มๆเลย
อืม
บ่ได้กลับบ่ได้หยังได้สามตัวเต็มๆเลยสามเก้าห้า
จ้ะ
อืม
เข้าน้ำกันหมด
ปาดคือเขา
มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้แปดสองห้า
อืม
มาเบิ่งงวดสิมามันออกหยังห้าสามแปดมาสองตัว
มาสองเขาสองตัว
อืม
เข้าสองตัวมันสิมีเข่ามีหลุดบาดที่นี้มาเบิ่งงวดเนี่ยงวดนี้หลุดมั่งเนี่ยเจ็ดหกเจ็ดเนี่ย
อืม ค่ะ
นี่มันออกสี่สองสองเนี่ยมันหลุดไปแล้ว
ลุดลุด
อืม
บาดที่นี่สามเก้าสามศูนย์เนี่ย
ค่ะ
เก้าสามศูนย์เบิ่งงวดสิมามันออกศูนย์มาเงาเก้าสามศูนย์เนาะ
ค่ะ
นี่งวดนะมันออกสองเจ็ดศูนย์ศูนย์มา
ศูนย์เขา
อืม
ศูนย์เก่า
ค่ะ
งวดนี้ก็รุดนี่
มันเด่นเนาะ
สามหกเก้ารุด
อืม มันก็เจ็ดแปดเจ็ดละติ
อืม
งวดนี้ข่อยฟันให้ตัวนี้
เอางวดจะถึงนี่ไหม
งวดที่ถึงนี่มันมีแปดนี่แปดเก้าสอง
อืม
เป็นแปดเก้าสองเนาะ
ตัวนี้มันจีมารู้โกมู งวดนี้ก็ให้เก่านะ
โอ้ค่ะ
นี่
ท่านผู้ชม
ถ้าฟันเก้าเนี่ย
คือเป็น
มันสิมาหลักสิบหลักหน่วยยังสิล่ะ
งวดจะถึงนี่แม่นบ่
หลักสิบหลักหน่วยแม่นบ่มันสิมา
อืม จะเบิ่งสถิติมันสิมารูนจะเบิ่งดีๆ
แต่ว่ามันก็ถือว่าเขาอยู่ แต่ว่าเราต้องจับเลขให้เป็น
อืมมันมันมันจังไดล่ะ มันต้องหาเลขมาใส่มันนำเหมือนนะ
เออเข้าใจแล้วคือเจ้าเว้ามื้อนั้นเนาะ
อืม
เออ
คือว่าเลขเจ้านี่มาอยู่แต่ว่าให้เป๊ะให้มันบ่เป๊ะ
มันบ่เป๊ะมันต้องหาหาหาแนวมาจับมันเออ
เออ เจ้าต้องหาแนวทางตัวอื่นมาเข้าแม่นบ่
มาจับใส่นำมันจังสิถือ
เออคือวิเคราะห์ตัวอื่นมาใส่กับตัวเฮา
อืม เฮาได้ทางอื่นนำมาบวกเลขเฮานำแต่ก็จับ
เออ อืม
ถ้าจับถ้าจับถึกหลักมันก็คือถึกนะถ้าจับบ่ถึกมันก็คือว่ามันมันก็บ่ถึกนั่นแหละ
ค่ะ อืม
ครับครับ
แสดงว่าเลขของเจ้านี่คือแนวทางของเฮานี่คือมันก็บ่ได้เป๊ะ
อืม
แต่ว่าเจ้าต้องรอตัวเลขที่มันชัดเจนที่มั่นใจว่าเออตัวนี้น่ะน่าจะมานำกันเจ้าจังสิมาฟันธงใกล้ๆมือแม่นบ่ที่เว้านี่
อืม อืม
โอ้เข้าใจแล้วซะนะ
คือเฮาเบิ่งเบิ่งทางหุ่นนำนะแล้วก็มาใส่เลขเจ้าของนำ
ค่ะ
อืม
มันมันจังสิมันจังสิได้นะนะจะจังสิมีว่าตัวใดมันสิเป็นแต่สื่อนะ
คือจังตัวอย่างงวดเมื่อกี้เด็กเก็ตก็คือจังเข่าเจะเฮ็ดเด็กเก็ตก็จังมาอยู่สิแหม
มันเป็นบางงวด
ว่า
อืม
เอาง่ายๆสรุปคือรอตัวเลขวงในของเพิ่นซะก่อน
อืม อืม
แม่นบ่
มันเป็นบางงวด นี่ดิ เจ้าก็เบิ่งนี่ดิ อันนี้มันอีหยังเนี่ย นี่เด้อศูนย์แปด
อืม
ศูนย์แปดสาม นี่ก็เฮ็ดออกมามันก็ได้เก่านะ
ค่ะ ค่ะ
งวดต่อมามันออก นี่ดิแปดเก้าสามนี่ดิ
มันก็เข้าอยู่เลขเก่า
เก้ามันก็มาเข่าอืม
อืม
เก่ามันก็เข้าอยู่เออ
อืม มันก็เข่าอยู่
แม่น
เออ
มันมันบ่ถึงว่าสิเข่าสูงวดอะนะ มันเรียกแต่เป็นบางงวด
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็คือว่าบ่ได้หมายความว่าเฮาเฮ็ดนี่เป๊ะๆเด้
อืม อืมบ่แม่นเป๊ะๆอืม
ก็คือเฮาเฮาเว้าความจริงให้ฟัง ว่าเฮาเลเฮ็ดเลขออกมา แนวทางออกมาสูตรของเฮาออกมา
อืม
มันไม่ได้เป๊ะ แต่ว่ามันอยู่ขึ้นกับการว่าเฮาสิจับตัวใด
อืม
มาใส่กับแนวทางที่เฮาได้เลขอันวงในมาแม่นบ่
งวดนี้เธอไม่ค่อยจับนี่แล้วค่อยจับไว้เดี๋ยว
เออ
นี่ค่อยจับไว้เดี๋ยว
เขียนเขียนให้ไหมนะชัดๆเนี่ยตัวเนี้ย
เอาเขียนเขียนอันแนวทางที่เจ้าจับไว้แล้วท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาด้วยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า เอ่อน้องเพิ่นบอกว่าตัวเลขที่ได้มานี่บ่ได้หมายความว่าเป๊ะๆเนาะเจ้าเจ้าหมายความว่าจั่งซั้นแม่นบ่แต่ว่าอันนี้เว้าสู่ฟังเป็นแนวทางให้ฟัง แต่ว่าเพิ่นก็มีหลักการในการจับตัวเลข หมายความว่าคือเพิ่นมีเส้นในการจับตัวเลขน่าจะเป็นจังซี่แม่นบ่ข้อยคิดว่าเจ้าน่าจะมีเส้นในการจับตัวเลขการวิเคราะห์ตัวเลขออกมาว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ข่อยจับให้เพิ่นๆก่อน แต่ตัวข่อยมักคืออยู่คือสองตัวนี้
อืม
โอ
แม่น
้อันนี้คือจับให้ก่อนณช่วงนี้แม่นบ่
ครับ
ยังบ่ได้ฟันธง
ยังบ่ได้ฟันธง
ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางไว้ก่อนนะคะเพิ่นว่าแนวทางไว้ก่อน งวดนี้คือเลขเก่ามาแม่นบ่
ครับ ถ้าฟันยังก็เลขเก้าหลักสิบเนี่ย
เด็กเก่าเด่น
อ๋อเลขเก่านี่สิอยู่หลักสิบนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าจั่งซี้
มัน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 มาสถิติของมันส่วนมากก็มีอยู่ประมาณหลักสิบ
อืม
อ๋อเด็กเก่าจะมาหลักสิบเพราะเพิ่นเอาเด็กเก่ายืนไว้ดอกกะซั่นแต่ว่าตัวเด่นๆเพิ่นก็มีเก่าสี่กับเก่าสาม
ค่ะ อืม
แปดมันมาแล้วนะสองมันก็มารู้แล้วนี่เก้าว่าได้ขึ้นบนจากเถือ
อื ม
อืม
แปด
ที่จับอะนะที่จับเอาเก้าอะ
ที่ที่คิดมานี่คือเด็กเก่าขึ้นมาแล้ว
อืม อืมเก้ามันบ่ทันได้ออกข้างบนจากเถือเนี่ย
ในงวดจะถึง
งวดผ่านๆมานี่
แน่น
อืม
แปดกับสองนี่มันมาแล้ว แต่ว่าเลขเก่ายังบ่มาเลยจับตัวนี้มาเป็นตัวเด่นก่อนแม่นบ่
อืม อืม เดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนาะนับตั้งแต่เดือนหนึ่งมาเก้าว่าได้ขึ้นบนได้บอกขึ้นมาอยู่เลยงวดหนึ่งเลย
อืม
ค่ะ
นี่ดิ
ค่ะ
ขึ้นมางวดหนึ่งอยู่
ค่ะ
อืม ขึ้นมางวดเนี่ย
อืม ค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
งวดสามเก้าห้า
อืม
ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่นเพิ่นบอกว่าแนวทางนี่คือจริง ๆให้ตัวเดียวคือเลขเก่าแม่นบ่เจ้าความหมายเจ้าเด่น
เก้าเออ
ให้เลขเก่า แต่ว่าอัน
ถ้าบูบูได้มักหลายตัวกันนี่ละจับเอาเองแต่ข่อยมักเก้า
อ๋อแปดเก้าสองน่ะแม่นบ่
เออแปดเก้าสองนี่แหละ มาแน่นอนข้างบนตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวนี่
แปดเก้าสอง
อ๋อแสแสดงว่าเอ่อตัวเลขเพิ่นคิดคำนวณใดนี่คือแปดเก้าสองแต่ว่า
อืม
คำนวณออกมาแล้วเนาะ
เพิ่นมั่นใจว่าเลขเก้านี่ยังบ่เข้าเพิ่นเลยว่าเอาเก้ามาเป็นแนวทางไว้ก่อน แต่ยังบ่ฟันธงไกลๆมือจังสิฟันให้ให้ว่าซั่น
อืม
แต่ก็คิดคำนวณออกมากะอยู่ที่เด็กเก่าเก่ามาอยู่ มีแปดมีเก่ามีศูนย์เด็กเก่าไม่อยู่แต่เพิ่นน่ะเพิ่นจับเด็กเก่าให้เป็นหลักสิบเพิ่นบอก
ค่ะ
น่าจะยึดเป็นหลักสิบ
แม่น หลักหน่วยหลักสิบเพิ่นว่าหลักหน่วยหลักสิบแม่นบ่
แมนครับอยู่ประมาณนี้
หลักหน่วยหลักสิบอ่ะท่านผู้ชมเอาฝากไว้เป็นแนวทางสกอนสำหรับมื้อนี้เนาะ
มือใกล้ๆมือก่อนค่อยร่วมหลายๆหม่องก่อนค่อยจังสิ
สรุปให้เนาะ
สรุปให้ได้ว่า
เดี๋ยวเอาสรุปว่าสิฐานเลข
อืม
อืม
วงในให้เจ้าพิจารณาคักๆสก่อนว่าเออวิเคราะห์แล้วเป็นตัวนี้ตัวนี้เนาะ
อืม อืม
จังสิมาถามใหม่
แต่งวดเมื่อกี้ก็คือผ่านเลยหากับหกวิเคราะห์คือเป๊ะเลย
เออเจ้าวิเคราะห์เปได้ได้งวดวังหันน่ะถือว่าสุดยอดเลยนะ
อืม มันก็จับมันก็แล้วแต่ความเราจับเล่งใจเนาะ
ที่แรกแฟนคลับ
เออ
กาตัวนั้นมันตัวนี้ตัวนี้เอา
ว่าสิ ที่แรกแฟนคลับว่าสิได้ทูบหามเจ้า <laughs> บ่ได้ทูบเด้อบัดนี้
ว่าอาจารย์นั่นมันแม่นกันแต่เด้
ท่านผู้ชม อ่าเจ้าก็มั่นใจคักเนาะ
มีอยู่สองเจ้าก็มันก็เจ้าก็มั่นใจก็แต่แม่น
เจ้า มั่นใจคักเนาะ
แต่แม่นวิ่งเนี่ยมันก็ได้สู้งวด
โอ้เจ้าเว้าอยู่มื้อนั้นเจ้าบอกว่าคันแม่นวิ่งนะโอ้ยบ่พลาด
อืมอืม ก็ได้สู้งวดแต่ก็วิ่งเนี่ย
โอ้
ไปเบิ่งก็เจ้ามาโดนแล้วสองคลิปเนี่ย
โอ้นะคะนะคะท่านผู้
สองเพจนี่เนาะ
สองเพจนะ
ชมนะคะ ก็สรุปว่าสำหรับ เอ่องวดนี้ก็ตามตัวเลขนี้นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเด่นมาเก่าสกอนแต่ว่าขันท่านผู้ชมอยากจับเองก็มีแปดเก้าสองแปดเก้าสองนะคะ เป็นแนวทางสำหรับมื้อนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 17 เมษายน พศ 2564 นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางก่อน เดี๋ยวยังไงแอดมินจะมาตามตัวเลขโชคลาภมาฝากให้กับแฟนคลับแฟนช่องใกล้ ๆ วันก่อนนะคะ แล้วก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดโชคดีผู้ใดอยากทำบุญน้ำกันจังว่ากันเนาะ
ก็เป็นเลขแนวทางเลยครับ ของลูกไส้เพิ่นน้อมนะครับงวดนี้เพิ่นก็ให้
เออนั่นล่ะ
เด่นเก่ามานะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็ให้เด่นเน้นไว้นะครับ เป็นมีเก่าซีนะครับกับเก่าสามนะครับที่เพิ่นดอกจันไว้ให้นะครับ
ตัวนี้มันยังไปแล้วมันแต่บูดอกมันมัน
นะครับท่านผู้ชม
เออเจ้าจะเป่าบอก เจ้าจะบอกอันก็บอกขึ้น
แต่
ข่อยนั่นล่ะ
ถึงยังไงก็ดีนะครับท่านผู้ชมก็เพิ่นจะสรุปให้ตอนใกล้ๆถึงวันสิ้นเดือนนะครับใกล้ๆถึงสิ้นเดือนเพิ่นจะสรุปให้อีกที่
ให้น้องจะหามัน
อันนี้ก็
มาก
ตัวเลขชุดนี้เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะครับถ้า
ที่ได้โอนเงินลงไปมันยากเขาบอกว่าเจ้าอยู่แล้ว
ผู้ใดชื่นชอบก็
มันจะยาก
นำไปเสี่ยงโชคไว้เถอะครับ
เขาบอกว่า
เพราะว่ามันยังต้นวิกอยู่
มึงซื้อมาได้อยู่หันมึงซื้อน้องหวยไปแล้วบอกสิ
ถ้าไปปลายเดือนไปเกิดเด็กอาจารย์ดัง ๆ หลายๆท่านมาอาจจะเป็นตัวอันก็ได้นะครับ
เรียกว่า
มีเก้าสามและเก้าสี่นะครับ
ซื้อหลายครับ
นี่ก็แอดมินก็นำเสนอให้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อให้พิจารณาก่อนลงทุนนะครับ
หกเจ็ด
การลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่มัน
ก็ให้พิจารณาดีๆก็คอยไปลงทุนนะครับ นี่เป็นเลขแนวทางที่เป็นเลขสูตรคำนวณของลูกชายของพ่อน้อมนะครับ
นี่ก็ส่งไปให้น้องไป
ก็ขอให้ท่านผู้ชม
ซื้อมัน มาถึงห้าสิบบาท
รับชมด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ เด้อมีตัวเลขแนวทางก็มี 93 และ 94 นะครับ
คอยซื้อเนี่ยคอยกาว่าคอย
อาถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คอยซื้อตัวละสามสิบบาทมันว่าคน
เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับ เด้อ
โอ้โหเลยเสียดู
บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไปเด้อครับ เด้อโชคโชคมันหมานเด้อครับ สวัสดีครับ แต่ว่าภายในสามตัวนี่ต้องมา
เขาว่าเขาแน่นอน เขาอีนี้แม่นข้างสูตรนี่
มาแน่นอน แมนอันนี้แม่นคักแล้วสูตรนี้เนาะอันนี้เด็กแนวทางสูตรห้วยข้างล่างเด้อครับ อันนี้เพิ่นว่า
อย่าลงมาเลยลูก
รับประกันเขาแน่นอนเพิ่นบอก ครับผม
ท่านว่าคือกันมันได้หกได้เจ็ดได้แปดมันออกเจ็ดศูนย์นะ
อืม
นี่นี่เจ็ดศูนย์นี่นั่น
แม่นถึกละ
อืมไปที่นี่วันที่สามสิบวันที่สามสิบท่านว่าคือกันเดือนสิบสองเห็นมันได้เก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งข้างล่างมันออก
สามสิบข้างล่างออกหนึ่งเก่า
เออ ข้างล่างออกหนึ่งเก้านี่ดิ
เออก็หนึ่งเขาหนึ่งเก่ากับเขาเต็มเต็ม
อืม แม่นบ่
แม่น
อืม อันนี้ก็ฟันทุ่งอีดีบ่แม่นอีดีตัวนี้ แต่ว่ามันเป็นสามตัว
เออ
ต้องหาตัวมาจับใส่เอา
เอ้า คนก็ประมาณหนึ่งเก่าตรงๆฮะ
หึ
สองเจ็ดศูนย์มาศูนย์ห้า
มันบ่ อืม อืมมึงฟังไหม
แน่โอ้ก็ถูกแล้วเนาะ
อืม
แปดเจ็ดแปดห้าหกงวดนี้ก็เลี่ยงมาเป็นห้าหกเจ็ดโอ้เพิ่นสิเอาหยังใส่เนาะตัวนี้เนาะห้าหกเจ็ดนี่เนาะ
หาตัวจับเอา
จับ หาคู่มาใส่เอาเนาะแต่ว่าภายในสามตัวนี่ต้องมา
เขาว่าเขาแน่นอน เขาอีนี้แม่นข้างสูตรนี่
มาแน่นอน แมนอันนี้แม่นคักแล้วสูตรนี้เนาะอันนี้เด็กแนวทางสูตรห้วยข้างล่างเด้อครับ อันนี้เพิ่นว่า
อย่าลงมาเลยลูก
รับประกันเขาแน่นอนเพิ่นบอก ครับผม